สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ปิ่นพาอัปเดตนะคะ อุปกรณ์ใหม่นะคะ รวมถึงราคาของอุปกรณ์ใหม่ในร้านนะคะ ช่วงนี้อุปกรณ์ราคาขึ้นหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ อุปกรณ์ใหม่ในร้านตอนนี้นะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นผานทำรุ่นนะคะผานทำรุ่นในร่องอ้อยร่องมันนะคะ เป็นผานแบบ 6 ใบใบ PTO นะคะ ตัวนี้ใช้ระบบปั่น PTO ค่ะ ใส่แทรกเตอร์อย่างรุ่น B นะคะ หรือ Solix นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 32,500 บาทนะคะผานทำรุ่น 32,500 บาทนะคะ ตามมาด้วยผานพวนค่ะ ตัวนี้เป็นผานพวนจากค่ายนาซานะคะ เป็นผาน6ใบ22นะคะผานพวน6ใบ22นะคะ ตัวบัวจะอยู่ที่9 3ส่วน4นิ้วนะคะ ตัวนี้ 31,500 นะคะ 31,500 สำหรับ 6 22 จากค่ายนาซานะคะ ติดกันค่ะ ตรงนี้เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่นะคะ นี่ค่ะ โรตารี่จอบหมุนใหม่นะคะ มีสีส้ม สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ มี 2 ขนาดด้วยกันนะคะ ตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จากค่ายนาซาค่ะ ตัวนี้นะคะ โครงสร้างสวยนะคะ หัวเกียร์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ดูตัวหัวเกียร์นะคะ รอบทดนะคะ1ต่อ 1.83 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวฝานะคะ ด้านท้ายเนี่ย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปิดรอยสกีด้วยเวลาปั่นนะคะ ตัวห้องโซ่เป็นระบบโซ่นะคะ แล้วก็ตัวยอยเป็นแบบยอยมีปอกนะคะ มี 2 ไซส์นะคะ ขนาดเมตร60นะคะ165 8บัวใบปั่น 47,500 นะคะ165 8บัวใบปั่น 47,500 แล้วก็185 ขนาด 1.85 9บัวใบปั่นนะคะ 55,500 นะคะ 55,500 สำหรับ1เมตร85 ตัว 9 บัวใบปั่น อุปกรณ์ใหม่ตัวโรตารี่ใหม่จากค่ายนาซาค่ะ ติดกันนะคะ ตรงนี้เราเป็นผานพวนนะคะ เป็นผาน6ใบ24บัว11นะคะ ตัวนี้เป็น6ใบ24บัว11ของใหม่จากค่ายนาซาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบ้องบัว11นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานพวน6ใบ21ของใหม่จากค่ายนาซานะคะ จะเป็นบ้องบัว11เดี๋ยวปินหาตัวเลขชัดๆให้ดู นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นบัว11นะคะ ราคานะคะ ตัวนี้ 39,800 บาทนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,800 บาทสำหรับ 6 24 บัว 11 จากนาซาค่ะ เดี๋ยวเราเดินออกไปดูข้างนอกนะคะ ทางนู้นจะยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะคะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ค่ายนาซาเนาะเดี๋ยวปิ่นพามาดูนะคะ ตรงนี้เป็นนาซา ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีผาน CMT อยู่ด้วยนะ CMT อยู่ด้านในค่ะ ตัวนี้เป็นผานพวน CMT ค่ะ 6 24 บัว 10 จากค่าย CMT นะคะ CMT ดีที่สุดนี้ค่ะ ผาน CMT นะคะ CMT แท้ไหม แม้กระทั่งสลักยังตีว่า CMT นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผานพวน CMT นะคะ ราคา 41,500 บาทนะคะ ตัวนี้ 6 24 41,500 บาทจากค่าย CMT ค่ะ ติดกันนะคะ เป็นอุปกรณ์จากค่าย LCS นะคะ อุปกรณ์จากค่าย LCS ค่ะ ตอนนี้เรามีผานยกร่องนะคะ ยกร่องใบ 22 นะคะ ตัวนี้ 17,500 บาทนะคะ 17,500 บาทสำหรับตัวผานยกร่อง ตัวนี้เป็นเหล็กฉากประกบนะคะ ไม่ใช่ตัวเหล็กกล่องนะ เป็นตัวเหล็กฉากนะคะสำหรับตัวนี้ 17,500 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ติดกันค่ะ เป็นผานบุกเบิกจาก LCS นะคะ เป็นผานบุกเบิกจากค่าย LCS ค่ะ ตัวนี้ผาน 22 นะคะ ใบ 22 เป็นผานบุก 4 นะคะ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ 29,500 บาทค่ะ มีบุก 24 ด้วยนะคะ อันนี้เป็น 4 นะคะ เป็น 244 นะคะ ผานใบ 24 เราก็มีค่ะ 39,500 นะคะ 39,500 ค่ะ หรือจะเป็นมาดูผานพวนกันบ้างผานพวนเนาะ CMT นะคะ ผานพวนตอนนี้หน้าร้านติดรถอยู่ก็มีนะ ตัวนี้เป็นผาน 5 นะคะ ผาน 5 โครง 5 ค่ะ เป็นผาน 5 ใบ 22 นะคะ ตัวนี้ 28,500 นะคะ 5 โครง 5 28,500 ถ้า 5 โครง 6 เนี่ย 29,500 นะคะ ส่วนติดกันค่ะ ตัวนี้เป็น 22 6 นะคะ เป็นผาน 6 ใบ 22 ของใหม่จาก LCS ค่ะ ตัวนี้ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ สั่งสีได้นะ ส้มแดงน้ำเงินเขียวฟ้าสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ 29,500 บาทค่ะ ผานบุก 3 เราก็มีนะคะ บุก 3 มีนะคะ ตัวนี้เป็น 324 ตัวนี้เป็น 324 นะคะ นี่ค่ะ งานคุณภาพจากค่าย LCS ค่ะใช้แล้วรวยนะคะ LCS นะ ตัวนี้มีนะคะแล้วก็ติดกันจะเป็นตัวตัดหญ้านะคะหางตัดหญ้ามีหลายขนาดนะเริ่มตั้งแต่80 เซนนะคะ LCS ตัวตัดหญ้า 80 เซนคือวัดขนาดหน้างานนะคะอย่างตัวนี้ 80 เซนถ้าวัดทั้งตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 1 เมตรเลยนะคะตัวนี้ไซส์ 80 เซนค่ะหัวเกียร์ใหญ่ยอยสลิปคัทนะคะราคาตัวนี้ 22,500 บาทนะคะ 22,500 บาทนะคะ ตัว 1 เมตรจะอยู่ตรงนู้นนั่นค่ะตัวนั้นตัว 1 เมตรนะคะ ตัวนั้นไซส์ 1 เมตรค่ะวัดหน้างานไซส์ 1 เมตรนะคะราคาอยู่ที่ 24,500 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีเมตร2ค่ะเมตร20อยู่ด้านหลังวัดหน้างานเมตร20นะคะวัดรอบสกีอยู่ที่139ตีว่าเมตร40ได้เลยตัวนี้นะคะ 26,500 บาทนะคะ 26,500 บาทแล้วก็ตัวเมตร4ค่ะตัวนี้เป็นไซส์เมตร4นะคะ 1.40 ถ้าวัดรวมสกีทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยอยู่ที่1เมตร58เซนนะคะรุ่นนี้ค่ะ 29,500 บาทเท่านั้นราคานี้พร้อมยอยสลิปคัทนะคะหัวเกียร์ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นรุ่นผ่าหลังด้วยตัดร่องมันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เมตร4 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวหางเจาะหลุมค่ะ หางเจาะหลุมของใหม่จากค่าย LCS นะคะตัวนี้เป็นหลุมตัวสว่าน 13 นิ้วนะคะ มี 2 รุ่นนะคะตัวหัวสว่านตรงนี้จะมีทั้ง 8 นิ้วแล้วก็ 13 นิ้วนะคะสามารถเลือกได้ 1 ชุดนะคะ ราคาชุดนี้นะคะพร้อมยอยนะคะ 29,500 บาทค่ะ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีตัวยกร่องนะคะยกร่องก็มีค่ะยกร่องตัวใหญ่ก็มีใบ 24 ก็มีนะคะ 23,500 บาทเท่านั้นค่ะ กับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่ในร้านนะคะท่านใดที่มองหาอยู่อุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยสามารถสอบถามได้ค่ะต้องการผานบุกผานพวนยกร่องขุดมันนะคะเจาะหลุมตัดหญ้าโรตารี่ตอนนี้สินค้าหน้าร้านอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่เพียบเลยนะคะอ้อหนูลืมพาดูใบมีดดันดิน่าอ่ะเดี๋ยวมาดูใบมีดดันดิน่าค่ะ ยางตัวยางตรงนั้นยางใหม่นะคะบางท่านถามว่าขายไหม ก็ถ้ามาหน้าร้านแบ่งกันใช้ได้ค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้ทำออนไลน์นะคะตัวนั้นนะถ้ามาหน้าร้านแบ่งกันใช้ได้นะคะอ่ะเรามาดูใบมีดกันดีกว่าค่ะใบมีดสินค้าใหม่จากค่ายนาซานะคะตอนนี้มีใส่นะคะยันมากับคูโบต้าทำมา2ค่ายนะคะที่ร้านนะ มีใบมีด2ขนาดนะคะตัวปากใบเมตร6กับเมตร8นะคะ สีส้มกับสีแดงค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะคะ ใบมีดค่ายนาซาเนี่ยติดตั้งแล้วสวย ที่สำคัญติดตั้งง่าย แล้วก็แถมนะคะนี่ค่ะ กาดหน้าให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบทุกชิ้นติดตั้งง่าย งานสวยงานคุณภาพนะคะ ราคาเริ่มต้น 39,500 บาทนะคะ 39,500 บาทสำหรับคูโบต้า L32 L34 L36 นะคะ 39,500 บาท ยันมา39 ยันมา35 ก็ใส่ได้นะ ยันมา39 ก็ราคาเดียวกันค่ะ 39,500 บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าเป็นคูโบต้า L40 นะคะ 45,000 นะคะ L40 45,000 ค่ะ หรือเป็นคูโบต้า L47 นะคะคูโบต้า L45 L47 ยันมา45 49 นะคะ 42,500 นะคะ 42,500 แล้วก็ถ้าเป็น L5018 นะคะ L5018 ยันมา51 นะคะ ยันมา51แมนยูแล้วก็ยันมา51 ตัวล่าสุดเนี่ยก็ใส่ได้นะคะ 43,500 บาทเท่านั้น 43,500 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวชุดใบมีดดันดิน่าของใหม่จากค่ายนาซาค่ะ ท่านใดที่ซื้อรถมาแล้วยังไม่ติดตั้งใบมีดที่ร้านมีนะคะ สินค้าคุณภาพจากค่ายนาซาค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ใหม่บางส่วนในร้านของเรานะคะ พาชมกันเนาะพอดีวันนี้ว่างๆนะคะ อัปเดตใหม่ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ ท่านใดที่มองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ สอบถามได้เลย ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ หรือมองหาแทรกเตอร์มือสองคุณภาพดี หน้าร้านมีสินค้าพร้อมตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า 30 คันนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบพระคุณค่ะ